มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดีใจด้วยจ้า ป้าอ้วนถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเต็มๆ โฉมหน้าเศรษฐีคนใหม่ ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า รางวัลเลขหน้า สาม ตัว มี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่สองเก้า และ เก้าสามหนึ่ง ค่ะ ส่วนรางวัลเลขท้าย สาม ตัวมี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งเก้าหก และ หกสามห้า รางวัลเลขท้าย สอง ตัวมี หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ หกหนึ่ง ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ สำหรับป้าอ้วนที่จังหวัดนครพนม ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ